วันนี้ทำต้มโค้งปลาช่อนครับ นำปลาช่อนมาคลุกกับแป้งแห้งแล้วลงทอดเลยครับ ทอดไล่ความชื้นให้เหลืองกรอบเลยครับทุกคนครับ ทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้เลยครับ ได้ที่แล้วเราตักพักไว้ครับ ต่อด้วยพริกแห้งลงไปทอดครับ เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างให้พร้อมครับ พริกแห้งได้แล้วตักพักครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง หอมแดง ใบมะขามอ่อน น้ำส้มมะขาม คนอร์ซุปก้อนและน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา พริกแห้งทอด เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ซุปก้อนลงไปครับ หอมแดงใส่ได้เลยครับ ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งครับ ตามด้วยปลาช่อนทอดของเราครับ ตามด้วยใบมะขามอ่อน น้ำตาลมะพร้าว น้ำส้มมะขามใส่เลยครับ น้ำปลาเล็กน้อยครับ พริกแห้งทอดนำไปโขลกมาแล้วใส่ได้เลยครับ ชิมรสชาติตามที่ต้องการนะครับ ตบท้ายด้วยผักชีฝรั่งครับผม นี่ครับ ต้มโค้งปลาช่อนเรียบร้อยแล้วครับ จัดเสิร์ฟกันครับ ต้มโค้งปลาช่อน